ไมเคิล อดีตทหารวัย 55 ปี มีชีวิตครอบครัวอบอุ่นกับภรรยาเจนน่าที่ออสเตรเลีย วันหนึ่ง ทั้งคู่พายเรือคายักกลางทะเลสาบ แต่เกิดเหตุไม่คาดฝัน เจนน่าตกน้ำและเสียชีวิต ตำรวจลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ 5 เดือนต่อมา ไมเคิลย้ายมาอยู่ไทย เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสาวไทยชื่อพลอย เปิดบริษัทอสังหาและแต่งงานริมทะเลอย่างหรู ชีวิตดูเหมือนจะลงตัว แต่เบื้องหลังนั้น ตำรวจออสเตรเลียเริ่มสงสัยว่าการตายของเจนน่าอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ พยานให้การขัดแย้งกับไมเคิล สภาพศพและสภาพน้ำผิดปกติ หลังเหตุการณ์ 18 วัน ไมเคิลยื่นขอเงินประกันชีวิตกว่า 6 ล้าน และพยายามเรียกอีก 20 ล้านแต่ไม่สำเร็จ ตำรวจไม่ส่งหมายขอผู้ร้ายข้ามแดน แต่เลือกเฝ้ารอ และในปี 2025 ไมเคิลบินกลับไปออสเตรเลียร่วมงานลูกสาว จากนั้นเขาก็ถูกจับทันที เขาถูกตั้งข้อหา ฆาตกรรม ฉ้อโกง และพยายามฉ้อโกง คดีนี้ยังไม่ตัดสิน แต่ภาพชายแก่ใจดีในไทย อาจไม่ใช่ที่เขาเป็นจริงๆ